สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะดิฉันสมรก้านทองค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันอามินะห์แสงประเสริฐค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้
มาต้องเรียกป้าแดงดีกว่าถ้าเรียกคุณอามินะแล้วไม่ชิน
อ่ะโอเคค่ะยังยังเป็นป้าแดงหรือว่ามิสซันคาร่าเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ค่ะวัน ใช่ใช่เพราะเราเจอกันประจำเลยนะคะทุกวันเลยวันละสองเวลาเลยเพราะว่าตอนนี้รายการของเราเนอะบูมมาก
ค่ะ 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 ก็บูมมากนะคะคือว่าผิวขาวสวยใสเนียนใสภายในกระชับก็คือรายการเราเนี่ยแหละ
อืมใช
นะคะแล้วก็ผิวขาวทุกคนทานไปเนี่ยผิวพรรณจะสดใสหน้าตาจะดูสิดูพี่พี่สมรกับป้าแดงสิเห็นไหมไม่รู้มีใครชมหรือเปล่าแต่ว่าชมไว้ก่อนนะคะว่าหน้าตาเพราะว่าทานมาเนี่ยตัวเองเนี่ยทานตลอดเวลาแล้วก็กล้า
่
present ออกอากาศทุกทุกทุกเวลานะคะว่าว่าโอเคหน้าตาเป็นยังไงบ้างแฟนคลับทั้งหลายโทรเข้ามาเบอร์พี่พี่สมรก็ได้เบอร์พี่แดงก็ได้นะคะว่าผิวสวยใสภายในกระชับเนี่ยซันคาร่าดีที่สุดนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ว่าโทรศัพท์เข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
จากสถิติที่เราหนึ่งเดือนที่เราผ่านมาเดือนที่แล้วนะ
ค่ะ
ป้าแดงยอดต้องบอกว่าสูงมากเลยแล้วเราดีใจมากๆเลยเพราะว่าผลตอบรับเนี่ยดีมาก
ค่ะ คุณสมรพ่อพูดยอดสูงอีกแล้วมันไม่ดีนะคะยอดสูงคือเราขายดีแล้วก็ค่ะ
แต่ผู้หญิงของเราเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างเดียวบางทีผู้เด็กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเด็กที่ไปวัยรุ่นก็มีอาการปวดท้องปวดประจำเดือน
วัยรุ่นใช่ไหมค่ะวัยรุ่น มีค่ะ โอ้อันนั้นนอนปวดท้องแล้วก็บอกว่าป้าแดงขอน้ำร้อนมาอังอังกระเป๋าบอกป้าแดงไม่ต้องน้ำร้อนซันคาร่าเลยลูกหนึ่งเม็ดจัดไปป้าแดงก็จัดไปเลยหนึ่งเม็ดเลยค่ะรู้สึก
<laughs> จัดไป คือป้าแดงพกไปด้วยเหมือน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 ว่าที่ไปที่ทำอุบเราเขาก็บอกเขาก็พกไปด้วยทานเลย
ค่ะใช่ค่ะคือตอนนี้นะคะป้าแดงไปไหนเนี่ยนะคะกระเป๋าใบหนึ่งสะพายอันนั้นเครื่องสำอางอันนั้นเป็นความสวยนะคะ
ค่ะ
กระเป๋าใบหนึ่งก็ซันคาร่าซันเอ็กเพรสซันพาวเดอร์แล้วก็ ของผู้ชายด้วยก็คืออย่างว่า Sun Express นะคะตอนนี้คุณสมรคะมันมีมีแฟนรายการท่านหนึ่งฝากถามมาว่า
ใช่ใช่ครบเลย ค่ะ
ผ่าตัดมดลูกแล้วจะทานได้หรือไม่
อ๋อทานได้เลยค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ
เพราะว่าเรามีเคสหนึ่งที่ออกมารายการที่เขาผ่าตัดมดลูกออกไปแล้วเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกคือผ่าตัดไปแล้วเนี่ยเราดูข่าวเข้ามาทั้งเดือนเลยนะที่เคสที่แล้วที่เราดู
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีกลิ่นมากเลยใช่ไหมพอมีกลิ่นแล้วเนี่ยโทษนะเขานอนกับแฟนไม่ได้ป้าแดงเขาก็บอกว่ามันออกมาเยอะมากๆเลยจะทำยังไงโทรมาคุยกับหมอนหมอนก็แนะนำให้ทานซันคาร่าไปแต่ว่าเขาสมบูรณ์มากเลยน้ำหนักแปดสิบที่คราวที่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะคนนั้นนะคะ
อืมจำได้ไหมคะป้าแดง
ค่ะ
คือเขาทานเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนสองเม็ดป้าแดง
เอา ตอนนี้เอาละค่ะคนที่ถามมานะคะว่าเอ่อตัดมดลูกไปแล้วทานได้หรือไม่นะคะทานได้นะคะคุณสมรยืนยันแล้วนะคะแล้วก็วัยทองอย่างป้าแดงนะคะอายุห้าสิบสี่ขึ้นไปนะคะทานแล้วภายในกระชับแล้วก็อีกหลายๆอย่างเฟิร์มกระชับค่ะดิฉันยืนยันนะคะคุณสมร
ค่ะ จ้าป้าแดงรับรองเลย
รับรองเพราะว่าใช้แล้วแล้วตอนนี้ทานเยอะด้วยนะคะ
<laughs> คือเราต้องบอกนิดนึงไวทองเนี่ยฮอร์โมนของร่างกายเราขาดไปแต่ซันคาร่าของเราเนี่ยประกอบด้วยโปรตีนถั่วเหลืองคอลลาเจนจากปลาสารสกัดจากแคลเซียมและสุดยอดของเราก็คือสมุนไพรไทยเรา
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ อืม อ๋อไม่มี
แต่นิดนึงเพราะว่ามุสลิมเราจะอ้วนคนเราส่วนมากนี่ถ้าอ้วนแล้วทำยังไงจะลดน้ำหนัก
ค่ะว่า ค่ะ คุณสมรไม่อ้วนได้ยังไงอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยมันเดือนรอมฎอนแล้วก็เนื้อสลมันเนื้อแพะเนื้ออื้อหือทานโรตีมัตตบะทุกคืน
ใช่ ใช่ถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ยนะป้าแดงให้ทานตอนสิบเอ็ดโมง
งั้นต้องรีบด่วนแล้วป้าแดงตอน่นี้ตัวเท่าตู้เย็นแล้วค่ะต้อง
แล้ว ใช แล้วก็ <laughs> ทานตอนสิบเอ็ดโมงเราก็จะอิ่มไปถึงสองทุ่มเราไปถ่ายตอนสองทุ่มเนี่ยไขมันหน้าท้องของเราก่อนนอนมันก็เบา
<laughs> ต้องรีบด่วน ก็ดีดีดีค่ะอ๋อดีค่ะ
น้ำหนักก็ลดได้เยอะเลยนะคะตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยสำหรับซันพาวเดอร์ของเรานะคะ
ค่ะ ก็แนะนำนะคะหญิงสาวซึ่งน้ำหนักแปดสิบกิโลหรือว่าหกสิบกิโลเนี่ยก็จะไม่สวยแล้วนะคะก็ทานซันพาวเดอร์ดีกว่านะคะทานไม่ยากเลยชงดื่มเหมือนกับเราดีเราไปดื่มน้ำอัดลมซึ่งมีแต่แก๊สแก๊สแก๊สแล้วทำให้เบ้อเร่อเฮิ่มเลยท้องแล้วก็คนก็นึกว่าเอ๊ะเดินดีๆนะเพื่อนบางคนแซวเดินดีๆนะระวังแท้งเปล่าแล้วค่ะน้ำอัดลมทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ท้องนะคะเป็นน้ำอัดลมซึ่งแก๊สทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น
อ่าถ้าใครเป็นอย่างนั้นโทรมาปรึกษาเราโทรมาคุยกับเราได้เลยตลอด
ควรค่ะ ได้เลยนะคะ คุณสมรก็ได้พี่แดงก็ได้นะคะ
ใช่ตลอดเลยเรามี
เห็นไหมเริ่มเรียกพี่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองกระฉับกระเฉงขึ้นไง
อันน่าคราวที่แล้วยังบอกว่าเรียกป้าแดงคราวนี้เรียกพี่เอาพี่ก็ได้ค่ะพี่แดงก็ได้นะคะคือถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือทุกคนที่มีปัญหาไม่ว่าสุขภาพ
<laughs> เรียกพี่ <laughs> ค่ะ
ไม่ว่าน้ำหนักเยอะทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกที่มดลูกตามมดลูกหย่อนมีปัญหาเอ่อ เนาะ
ค่ะ
อ่าเราก็โทรมาคุยกันได้บางทีเราพูดออกไปไม่ได้อะแต่เราก็อยากบอกนะ
ค่ะ คุณสมร มีอะไรบอกอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
สุภาพบุรุษ
ค่ะ
หลังจากที่เราจัดรายการกันไปเดือนที่แล้ว
ค่ะ
โอ้โหโทรศัพท์มาว่า ขอบคุณครับ ผมไม่ต้องซื้อไวอะไรอะไรอะไรของเขาแล้วอะ ดิฉันก็เลยดีใจว่าโอ้เห็นผลเหมือนกันเหรอ เพราะฉะนั้นคุณสุภาพบุรุษติดตามรายการเราด้วยนะคะ ของคุณก็มีประโยชน์ คุณมันจะได้ไม่ต้องไปซื้ออะไรที่มันเป็นแพงๆแพงอะไรแบบเนี้ยคุณก็นะสองเม็ดหนึ่งเม็ดคุณทานแล้วก็เว้นไปยังไงนะคะ
อ่ะใช่
คุณสมรแนะนำสิ
ค่ะคือคือซันเอ็กเพรสของเราเนี่ยป้าแดงคะ
ค่ะ ค่ะ
คือสำหรับผู้ชายเรามีซันคาร่าสำหรับคุณผู้หญิงแล้ว
ค่ะใช่ใช่
ทุกอย่างดีแล้วเนี่ยเราก็มีซันเอ็กเพรสสำหรับคุณผู้ชาย
ใช่ แต่เวลาเวลาทานล่ะทานยังไง
นะคะชีวิตครอบ ชีวิตครอบครัวจะได้ดีขึ้น
เออเขาอยากรู้เวลาทาน
อ่าค่ะคือถ้าผู้ชายปกติแล้วเนี่ยทานสองเม็ดก่อนนอนนะคะแล้วก็หยุดไปสักสามวันแล้วทานสองเม็ดก่อนนอนแต่ผู้สูงวัยเมื่อวานก่อนมีอายุเจ็ดสิบสองโทรมาบอกว่าทานได้ไหมเราเองยังตกใจเลยว่า
ค่ะ อ๋ออืม อืม อืม
เจ็ดสิบสองจะทานได้
ก็เขาจะเตะปี๊บดังหรือไม่ดังมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
เขาบอกเขาก็มีแฟนสาวอ่ะ
เอาใช่ไหมล่ะอ้าวเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่มีแฟนสาวนะคะ
<laughs> ใช่ไหมคะ อืม อ่า
เพราะว่านี่อิสลามเราอะนะ บางคนเขาเป็นพ่อม่ายใช่ไหมเขาก็อยากแต่งงานกับสาวๆซึ่งเป็นเด็กๆเพราะฉะนั้น่ซันเอ็กเพรสเลย
ใช
ติดต่อป้าแดงกับคุณสมรได้เลยด่วนเลยค่ะจัดไปค่ะ
ได้แต่ว่า ลดลดลงนิดเดียวนะคะทานเม็ดเดียวนะคะอย่าทานสองเม็ดนะคะจะเยอะไปทานเม็ดเดียวก่อนนอนแต่ถ้าแน่ใจก็โทรมาปรึกษาเราก่อนเราจะได้
<laughs> ค่ะอย่าหัก ค่ะ
อธิบายเป็นเคสๆไปเนอะป้าแดงเนอะเพราะว่าถ้าโทรมาถามเราส่วนรวมรวมแล้วเนี่ยเราก็บอกตามหลักนี้แต่บางคนอายุเจ็ดสิบสองแล้วทานได้ไหมคะหนูทานได้ค่ะแต่ลดหน่อยนึงนะคะ
ค่อยๆ ค่ะค่ะใช่นะคะ ค่ะ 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 แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำคือสบู่ก้อนนี้
อ๋อสบู่ตัวนี้เป็นของรักของหนูมา
ใช่ เพราะหนูมา
อืม
เพราะว่าสาววัยรุ่นแต่สำหรับป้าแดงป้าแดงก็แอบใช้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ป้าแดง
คือแนะนำลูกค้าที่เป็นสิวแล้วแต่ป้าแดงอะไม่มีสิว แต่ว่ารอยริ้วรอยนะคะตีนใครแต่ตีนใครขอโทษนะคะ
อืม อืม
ตีนกาค่ะมันก็จะมาอย่างเงี้ยนะคะป้าแดงก็จะฟอกแล้วก็ล้างแล้วก็เช็ดด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อ่าป้าแดงเคล็ดลับนิดนึงพอเราล้างน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยเรา
ก็ไม่มีค่ะ ค่ะ
เราฟอกอ่าสบู่แซนดี้ของเราแล้วเนี่ยเอนไซม์ของเราเนี่ยไว้สักสองสามนาทีนะคะพวกนี้พวกกระพวกฝ้าเนี่ยจะค่อยๆจางลงไป
ค่ะ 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 ก็พอคุณสมรให้ไปวันนั้นก็บรรเลงเลย แล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง
อืม
โทรศัพท์กันเข้ามานะคะ ว่าเป็นยังไงยังใช้ได้อยู่ไหมตีนมีมีมีตีนกาหรือไม่นะคะ เพราะว่าสบู่ก้อนนี้นะคะ แนะนำค่ะ
ใช่ก้อนไม่แพงเลยร้อยสี่สิบบาทเราไปใช้ครีมแพงๆหลายพันหลายเป็นหมื่นบางคนใช
ค่ะ อ๋อถูกมากเลย โอ้โหไม่ไหวอ่ะเข้าศูนย์ตามห้างนี่โอ้โหเจอเข้าไปจึ๊ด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 นี่ไฟฟ้าช็อตเอาอ่ะ
้ใช่ไหมคะ ใช่ อ่านี่ร้อยสี่สิบบาทก็เห็นผลนะแต่สุดยอดของผู้หญิงเราทุกคนเราพูดถึงผู้สูงวัยแล้วเนี่ยเราต้องพูดถึงโคลอโรฟิลนิดนึง
สบู่ดีกว่านะคะ ค่ะเห็นผลค่ะ ค่ะ อ๋อใช่อ๋อลืมไปเลย
ใช่เพราะมุสลิมเราก้มละหมาดทำละหมาดนี่ลำบากมากเลยปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดกระดูกโคลอโรฟิลตัวนี้ใช้ได้เลยและคน
ค่ะ ค่ะ ใช่ คลอโรฟิลใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายใช่ไหม
ใช่ใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายและคนที่เป็นเลือดจางคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทานซันคารากนะทานโคลอโรฟิลเข้าไปก่อนตอนเช้าเราชงน้ำดื่มหนึ่งแก้วซันโคลอโรฟิลเข้าไปหนึ่งช้อนชา
ค่ะ ค่ะ หนึ่งช้อน
ผสมดื่มได้เลยทำให้ร่างกายเราผิวพรรณเราเนียนขึ้นใสขึ้น
อ๋อ อืมค่ะ
และท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราจะรู้เลยว่าท่านอาจารย์ที่หนูมาพูดถึงพี่ประสานแผลหายเร็วมากที่สุดเลย
ค่ะ ตอนนี้อิจฉาหนูมามากเลย เขาหุ่นเพรียว สวยหน้ากระเด้งขึ้นป้าแดงเห็นแล้วก็ป้าแดงอยากจะเอาหน้าชนตึกเหลือเกินนะคะ คือไม่ได้แล้วหนูมายิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นป้าแดงก็จะไม่ยอมแล้วนะคะ ถึงจะเป็นวัยทองก็
อ่าใช่
ผู้หญิงเรานะคะ ต้องรักษาความสวยความงามไว้ตลอดจนกระทั่งอายุแปดสิบจะต้องไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมแก่อย่างเด็ดขาดค่ะ
โอ้ยป้าแดงป้าแดงตอนนี้ป้าแดงก็สวยเหมือนสาวๆแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะไม่ต้องมายอกันเองเลยนะคะ
<laughs> อ่ะ ถ้าใครนะท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยากสวยอยากใส
ค่ะ ค่ะ
อยากภายในกระชับผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดับกลิ่นก็ด้วยซันคาร่าแต่ว่าถ้าจะหน้าเนียนก็ใช้สบู่เอนไซม์ของเรานะคะส่วนหุ่นที่สมบูรณ์มากๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
เจ็ดแปดสิบทานดีท็อกลดน้ำหนักลด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้เป็นสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ใช่ยานะคะทานแล้วเนี่ยเราก็ควรไปเช็คร่างกายตรวจร่างกายตามที่คุณหมอนัดภายในของผู้หญิงเราต้องเช็คต้องตรวจร่างกาย
อ๋ออันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ปีละหนึ่งครั้งเนอะ
สตรีผู้หญิงเราเนี่ยต้องเช็คภายในไม่ต้องอายหมอนะคะแต่ถ้าอายหมอนะคะโทรถามพี่แดงเอ้ยพี่แดงอีกแล้วป้าแดงแล้วก็คุณสมรนะคะรับรองว่าไม่ต้องไปขึ้นขาอย่างหรือตรวจภายในเลยนะคะเราจะมาแนะนำให้เป็นพิเศษนะคะและรับรองว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวนะคะ
อืม
confirm ค่ะของแท้แน่นอนซันคาร่าและก็ซันพาวเดอร์แล้วก็สบู่ทุกอย่างค่ะ
ใช่ของเราต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่แท้แน่นอนบางคนโทรมาถามบางท่านโทรมาถามว่าเอ๊ะของเราของแท้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เราออกทีวีของเรารายการของเราของแท้แน่นอนซันคาร่าของเรามีตัวอย.มีฮาลาลมุสลิมทุกท่านทานได้ทุกท่านทานได้เลยนะคะเรารับประกันเลยว่าโทรมาจากของเราเนี่ยได้ของแท้นะคะราคาของเราก็ราคาที่มาตรฐานนะคะอย่างซันพาวเดอร์ของเราเนี่ยบางคนท่านบางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกราคาวันนี้บอกเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อันนี้ค่ะ อ่ะบอกเลย
ซันพาวเดอร์ของเราเจ็ดร้อยห้าสิบบาทโคโรฟิลเก้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
ส่วนซันคาร่าสุดยอดของเราที่ผู้หญิงทุกคนต้องทานต้องใช้
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่อยากจะเป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะยังไงคะ
โทรมาคุยกับเราสมัครเป็นสมาชิกได้
อ่ะค่ะ ได้ของแถมได้ของขวัญเยอะด้วย
ซื้อในราคาต้นทุน ของบริษัท และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแถมด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นรีบรีบเป็นสมาชิกเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ซันคาร่าของเราเนี่ยขายดีแล้วก็ใช้ดีจึงมี
อ่า อ่า
กระแสมาในทางลบนะคะเพราะฉะนั้นติดตามรายการของเราเป็นประจำและท่านจะได้สาระน่ารู้เกี่ยวกับความงามความสวยความงามของผู้หญิงไทยทุกๆท่านเลยนะคะไม่ว่าชาติศาสนาใดนะคะต้องการความสวยความงามทุกคนสำหรับสตรีนะคะวันนี้ช่วงแรกของเราหมดแค่นี้ก่อนนะคะคุณสมร
แร่อ่า อืมใช่อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเนอะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเรา อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะได้พบกับสุภาพสตรีสาวสวยซึ่งสวยจริงๆค่ะ confirm แล้วเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไปเราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆเขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมายเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กันและช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้าและเป็นใครกันนั้นไปพบกับ วี ที อาร์ สำหรับช่วงที่สองของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ กลับมาพบกับรายการช่วงที่สองของรายการนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญ ผิวพม่าในตาแขกนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เชิญพบกับแขกรับเชิญท่านผู้นี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรคะ
แอนค่ะ
อ่าแอนนะคะแหมวันนี้แอน
แอน เอ๊ะ คุณแอน คุณแอน แอนทองประสมหรือว่าแอน
โอ้ยไม่ใช่แล้วค่ะ
ผิวพ
<laughs> รู้รู้
<laughs> ไม่ใช่ดีกว่า
ม่าในตาแขกจริงๆค่ะ
อ่ารู้รู้ว่าสวยน่ารักแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าสารสาวเอ่อสาวซันคาร่าของเราเนี่ยสวยทุกคนใส่ทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณสมรคะ เดี๋ยวนี้ทำไมแขกรับเชิญเราสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่ะทานซันคาร่าสิคะ
เพราะสวยด้วยเด็กด้วย
อ่าน่ารักด้วย
แล้วทำให้ทำให้ดิฉันรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไงดิฉันก็ต้องกินเพิ่มไปอีกเป็นหลายๆกล่องแน่
ใช่ใช่เราถามคุณแอนดีกว่าว่าเออ
ๆค่ะ
รู้จักซันคาร่าได้ยังไงคะ
ค่ะ
รู้จักซันคาร่าได้ยังไงใช่ไหมคะคือจริงๆเนี่ยเพื่อนเป็นคนแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกแอนก็ไม่กล้ากินก็แบบเอ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็งงๆเอ้ยมันอะไรคือซันคาร่า
โอ้ อืมค่ะ ค่ะ
พอได้ไปแบบไปดูไปศึกษาดูเอ้ยมันช่วยเราได้
ใช่ คุณแอนเป็นอะไรคะที่ว่าเราช่วยได้
เป็นซีสต์แอนเป็นซีสต์ในมดลูกค่ะ
อ๋อ เป็นซีสต์ในมดลูก
โอ้
ใช
เป็นเป็นเยอะไหมคะเนี่ย
่ เยอะคือไปหาคุณหมอคุณหมอบอกห้าเซน
คุณหมอบอกกี่เซนคะ โอ้โหห้าเซน
โอ้โฮ
เราก็แบบตกใจเอ้ยจะกลายเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ส่วนมากจะคิดมากอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าคนที่เป็นซีสต์แล้วเนี่ยโทรมาปรึกษากันเนี่ยอู้จะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นนู่นหรือเปล่า จะเป็นนี่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นห้าเซนสี่เซนเนี่ยไม่ต้องตกใจซันคาร่าช่วยได้
แล้วยังไงต่อไปคะ
ใช่ค่ะ
ถึงถึงได้
หลังจากนั้นอันก็เริ่มกินก็
ค่ะ
อืม
มีคนแนะนำว่าเออเนี่ยให้กินแบบว่าเหมือนแบบครั้งละช่วงเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด
ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบเออกินพอกินเสร็จแล้วแบบสักสองสามกล่องเราก็ลองไปหาคุณหมอดูพอไปหาเนี่ยมันยุบเหลือสาม
ค่ะ
อ่า
เซนอ่า
น่าน
ค่ะ
แสดงว่าเป็นในรังไข่ใช่ไหมคะ
จริงๆ ใช่ใช่ซึ่ง
ค่ะ
คือ
แบบรู้สึกมันมหัศจรรย์ดีอะ
ใช่คือถ้าเป็นในรังไข่เนี่ยมันจะฝ่อลงฝ่อลง
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นนอกรังไข่ปีกมดลูกเนี่ยจะขับออกมา อย่างป้าแดงที่หมอนหมอนเห็นเอ่อที่หนองจอกเนี่ยเขาเป็นหกเซนสี่ก้อน
อืม ค่ะ
เรายังตกใจ
โอ้โฮ
คือเขาไม่ไปทำงานแล้วเขาคิดว่าเขาเป็นเหมือนแม่ คือแม่เป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิต คุณพี่เป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิต
ค่ะ
เขาเองก็คิดหนัก
อ๋อนึกว่าเป็นกรรมพันธุ์
เก่งกรรมพันธุ์แต่ที่จริงไม่ใช่ เราทำใจให้หนักแน่น
ค่ะ
แล้วตรวจให้คุณหมอตรวจดูว่าเป็นไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เราตรวจดูได้เลย คือตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยได้เนอะแอนเนอะ
ค่ะแล้วน้องแอนขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอถามอายุหน่อยว่าอายุเท่าไรคะ
สามสิบสองอะค่ะ
สามสิบสองเหรอคะ ขอต่อได้ไหมคะ
อ่า
สักสามสิบได้ไหมคะ
ได้ โอ้ยหนูให้ยี่สิบเก้าเลยค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมลอง
<laughs> ได้
ลองมองที่หน้าสิคะว่าหน้าเด็กคนนี้ใสมากเลยนะคะแบบว่าสดใสแบบว่าเกาหลีเลยประมาณ
อืม คือคือคือ
อ๋อ
นี้เลยค่ะ
คือเราไม่ได้คิดมากแล้วเกี่ยวกับตัวตัวตัวเนื้องอกที่มันอยู่ในจุคราว
เพราะว่า ใช
ใช่ใช
คือ่เราก็กินได้นอนหลับ
่
และปัญหาที่เราจะคิดว่าเออจะเป็นเนื้องอกไหมเป็นอะไรไหมเนี่ยก็ไม่มีก็สบายใจ
ใช่ค่ะ
สงสัยก่อน ก่อนทาน ก่อนที่พอรู้ว่าเป็นคงจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมแบบเครียดใช่ไหม
อุ๊ยแอนจะบอกว่าแอนเครียดมากนะแอนเครียดคือบางทีเรากลัวไงเพราะคุณแม่เราเสียด้วยโรคมะเร็ง
อืม
อ่าใช่
อืมใช่
อ่าเราก็เลยกลัวว่าเอ้ยเราจะแบบเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่ามะเร็งเนี่ยเรารู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้ว
อืม
เราก็กลัวมาก
ป้าแดงเห็นตอนแรก เอ๊ะ ผิวพม่าในตาแขกแบบนี้ ลูกแขกแน่ๆเลย
อ่าไม่ใช่ค่ะ
อ่าคือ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 ที่เราตกใจมากๆเนี่ยเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งด้วย
ค่ะ
ใช
ใช
แล้ว
่
่
คุณหมอก็บอกว่าเป็นห้าเซนแล้วเราก็คิดว่าเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพอเราทานเข้าไปแล้วสองหรือสามคือระยะแรกที่ทานเนี่ยอาการของในท้องเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะไหนเล่าสิคะ
ตอนแรกมันปวดหน่วงหน่วง
อืม
อืม
อ่าปวดหน่วงๆค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแอนก็เริ่มแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบมีมีมีประจำเดือนไหล
ค่ะ อื
ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มค่ะ
ซึ่งเหมือนมีอะไรขับออกมาตลอด
อืม
ค่ะ
ซึ่งแบบไหลออกมาเยอะผิด
นะ
แล้วก็ทานซันคาร่าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ปกติอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็แบบว่าเหมือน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 เราต้องทานต่อเนื่อง
ท่านท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะ หรือเป็นซีสต์ หรือว่า กำลังเริ่มมีอาการให้ฟังจากน้องแอนนะคะ ประสบการณ์จริงผู้ใช้จริงนะคะ จะเล่าเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอีกนะคะ เชิญเชิญเชิญเล่าต่อเลยค่ะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยพอแบบมีประจำเดือนเนี่ยมันก็เริ่มเป็นเหมือนเป็นริ่มเลือดออก
ค่ะ
อืม
มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วแบบ
คือคือมันจะอาจจะขับพังผืดที่อยู่ในมดลูกเราขับออก
ใช่ค่ะ
อ๋อจะเป็น
มามันจะเป็นสีดำๆลิ่มๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือทานซันคาร่าเข้าไปแล้วเนี่ยพยายามทำน้ำอุ่นตามเข้าไปเยอะๆมันจะขับออกมาเลย
ใช่
แล้วน้ำอัดลม
ใช่ไหมน้องแอน
ใช่ค่ะ
แล้วคะคุณสมร
ไม่ได้ค่ะทานไม่ได้นะแอนเนอะ
อ๋อ
คือแอนเลี่ยงหมดเลยนะอะไรที่เขาบอกว่าเลี่ยงแอนคือแอนเลี่ยงหมดเลย
หยุดเลย อ่ะ อ่า คือคือสิ่งที่เราทานไม่ได้คือเราทานซันคาร่าเข้าไปเนี่ยอย่าทานน้ำอัดลมอย่าทานน้ำเย็นอย่าทานน้ำมะพร้าวของหมักของดองหน่อไม้พวกนี้อย่าทาน
ของดอง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วมันจะเห็นผลเร็ว
ใช่ค่ะ
ใช่สามกล่องเรากินเข้าไปแล้วเราไปตรวจดูเรารู้ว่ายุบลงไปมากไหม
อืมนะคะ
มาก
เนี่ยแหละค่ะเป็นผลดี
มาก
มากจริง
ของของซันคาร่านะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะซึ่งว่าผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยตอนนี้มาออกรายการเราเนี่ยเขาบอกว่ามาก็เพื่อจะบอกกับทุกท่านว่าทานจริงแล้วก็เห็นผลจริงโดยไม่ต้องไปผ่าตัดท่านที่ไปนอนโรงพยาบาลคืนละหมื่นสองหมื่นนะคะลองหันกลับมาทานซันคาร่าซึ่งราคาแค่พันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะลองทานสักกล่องเดียวแล้วท่านจะไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะและหนูมีโรคอะไรอีก
คือคือ
ๆภูมิแพ้ค่ะ
แทรกแซงมาอีกคะ ภูมิแพ้มีอาการเป็นยังไงคะ
ภูมิแพ้ใช่เหมือนเป็นผื่นขึ้นตลอดมีอะไรแอนก็จะแบบแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คุณสมรเหมือนลูกสาวดิฉันนะคะ
ใช่
อืม
<chuckles>
เป็นเป็นอาจารย์นะคะแพ้ต้องนอนโรงพยาบาลตลอดเสียแต่สตังค์ตลอดเดี๋ยวนี้ให้ทานซันคาร่าไปแล้วค่ะไม่ต้องไปนอนแล้วค่ะ
ใช่ตัวนี้ช่วยได้เลยเพราะว่าซันคาร่าตัวนี้เนี่ยคือระบบขับถ่ายระบบหมุนเวียนของเลือดเราดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อาการก็ดีขึ้นแต่ว่าคุณแอนเนี่ยเขาทานโคโรฟิลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ขอ
ใช่ค่ะ
โคโรฟิลตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยเกี่ยวกับภูมิแพ้เหมือนเคสที่แล้วที่เราสัมภาษณ์กันคือเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยตอนเช้าหนูหนูแอนทานตอนน้ำหนึ่งแก้วกับโคโรฟิลครึ่งช้อนดื่มเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
ระยะแรกเราก็จะรู้ว่าดีขึ้นดีขึ้นแต่เราทานนานขึ้นพอหมดขวดเราจะรู้เลยเนอะสิ่งที่ได้มา
อืมค่ะ
ใช
ภูมิ่แพ้หายไปผิวหน้าเราก็เนียนใสขึ้น
ดีขึ้นดี
อืม
ค่ะ
ขึ้นเยอะค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย
เห็นเห็นหุ่นเห็นหุ่น <laughs> หนูแอนแล้วก็นะอยากจะต้องไปวิ่งอีกรอบสวนหลวงรเก้าสักห้าสิบรอบนะคะเพราะว่าสวยค่ะ
อืม
firm กระชับแล้วก็ดูดีนี่นี่น่ะเหรอคนเป็นซีสต์มันไม่น่าเชื่อ
อืม
คือตอนนี้เราไม่มีทุกข์แล้วใช่ไหมคะ
เลยนะคะ
ใช่ใช่เรา
ค่ะ
คือคือเราเนี่ยเราต้องบอกก่อนซันคาร่าของเราเป็นสมุนไพรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่ทานวันเดียวแล้วหายทานวันเดียวแล้วซีดหลุดไม่ใช่นะแอนเนอะ
happy ใช่
อืม
หนู
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ทานมาประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย
อุ้ยหนูใช้มาประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนสี่เดือนดีกว่า
อืมเห็นไหมคะ
โอเค
บางท่านเนี่ยอาจคิดว่าเอ้ยทานแล้วสองวันสามวันเห็นมันไม่ใช่บางคือเป็นในรังไข่เราอาจต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเพราะของเราเป็นสมุนไพรแต่คุณหมอให้ยามาเราก็ทานควบคู่ได้เลย
ทานกับยายาฝรั่งได้
ใช่ค่ะต้องทานกับยาค่ะ
อืมนะคะทานกับสมุนไพรได้เลยเพราะตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้เลยก่อนหนูแอนจะทานซันคาร่าเนี่ยหนูแอนทานซันพาวเดอร์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่เลยต้องบอกไว้เลยว่า
อืม ถึงว่าสิหุ่นดีขนาด
<chuckles>
อ่าเพราะซันพาวเดอร์เนี่ยจะไปล้างสารพิษในลำไส้ของเราให้สะอาดพอล้างสะอาดแล้วซันคาร่าของเราเป็นสมุนไพรจะซึมซับจะเห็นผลเร็วและชัดเจน
นี้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ ตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงทุกท่านที่ดูรายการไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายภรรยาเป็นอยู่ไม่ต้องตกใจ ใช่ไหมแอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่คิดมากละ
ไม่คิดแล้วค่ะโล่งอก
เมื่อ โล่งอกเมื่อ
โล่งอก
ใช่
ก่อนนอนไม่ได้โทรมาคุยนอนไม่ได้คิดหนักว่าจะหายไหมจะเป็นไหม
ใช
คนออกรายการเรานี่นะคะ
่
พอกลับพอหายแล้วเนี่ยขอเสนอตัวมาออกรายการเลยว่าจริงอย่างนั้นจริงๆอย่าง
อืม
คือคือเราต้องบอกเลยว่าเราต้องมาแชร์ประสบการณ์กันเพื่อบุญอันนี้ที่เราทำไปแล้วออกไปแล้วเนี่ยผลตอบรับกลับมาเนี่ยดีคือทุกท่านที่เป็นแล้วทานแล้วหายเนี่ยมาออกรายการได้บุญนะอันเนอะ
นั้นอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือคนที่เป็นเหมือนเราเรารู้เลยว่าเราเป็นเนี่ยเรามีความทุกข์ความเศร้าขนาดไหนคิดไปถึงแม่ที่ตอนแม่เป็นแล้วเป็นอย่างนี้คิดถึงคนที่อื่นเขาเป็นแล้วเป็นอย่างนี้แต่เรากินแล้วหายเราไปบอกต่อเราได้บุญ
อืมใช่ถูก
ค่ะ
นะ
ตอนนี้หนูก็เลยเป็นสมาชิกของสาวซันคาร่าไปแล้วโอ้โห
ต้องค่ะ ใช่ใช่
เรามีสาวๆเพิ่มเยอะเลยนะคะคุณสมรเราน่าดี่ดีใจนะคะ
ใช ค่ะ คือคือคือต้องบอกนิดนึงว่าซันคาร่าของเราเนี่ยรับสมาชิกใหม่เพิ่มตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะปกติและราคาซันคาร่าของเรากล่องละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททานหนึ่งกล่องแล้วเห็นผลว่าดีขึ้นเราสมัครเป็นสมาชิกเราก็ซื้อในราคาต้นทุนได้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะ
ก็แนะนำและบอกต่อนะคะว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ซันคาร่าทุกชนิดของเรานะคะ โทรศัพท์เข้ามาเป็นสมาชิกก็จะซื้อได้ถูกนะคะ
ใช
แล้วก็ทานด้วยซื้อด้วย
่
แล้วก็บอกต่อญาติพี่น้องเริ่มต้นแต่ญาติพี่น้องก่อน แล้วก็เพื่อนฝูง แล้วก็เพื่อนร่วมในที่ทำงานด้วยกันนะคะ โดยที่เขาจะได้ไม่เจ็บป่วยแล้วเราก็ได้บุญด้วยนะคะ คุณสมรคะแล้วเรื่องนิ้วล็อกหรือว่ากระดูกเนี่ยค่ะควรจะทานอะไรคะขอถามเพิ่ม
อืม ค่ะ คือตัวนี้นิดนึงเพราะว่าบางคนเนี่ยปวดไขข้อปวดกระดูกมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกบางคนปวดหลังปวดเอวนะนั่นคือตอนแรกที่เราเราเราเป็นซีสต์เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดไขข้อไปหมด
ค่ะ ปวดหลังมากๆค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือที่จริงอาจจะปวดน้อยแต่เราคิดมาก
คิดมากแล้วเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปวดมากเข้าไปอีก
คิดมากปวดมากก็อีกคือเราพอเราพอเราคิดมากมันก็ปวดมากก็อีกพอเราพอเรารู้สึกว่ามันจะปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวพอเราแนะนำให้กินโคโรฟิลเข้าไปตอนนี้เราก็สบายขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
นะ
ก็เลยทำให้หน้าตาสดใสผ่องใสทุกคนที่ออกรายการคุณสมรนะคะ
คือคือ
เท่าที่ดิฉันดูเทปด้วยนะคะ วันไหนไม่ได้มาก็เห็น เอ๊ะ เข้ามากับหนูมาทำไมเอาสาวเกาหลีที่ไหนมาออกนะทำไมสวยจังเลย เทปที่คุณที่หนูมาออกนะคะ ดูแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ สนใจมีแต่วัยรุ่นมีแต่อะไรทำให้ดิฉันรู้สึกว่า
อืม
จะต้องสู้ จะต้องสู้ แล้วก็แนะนำนะคะ หญิงวัยทองนะคะ อย่าท้อนะคะ เราจะต้องทาน ทานซันคาร่าเข้าไป แล้วก็ทานซันเอ็กเพรส ทานทุกๆอย่างที่มีอยู่ในสังกัดของซันคาร่านะคะ อย่าลืมสบู่นะคะ ฟอกหน้านะคะ ตีนกาไม่มี รับรองได้เลยค่ะ
ค่ะคืออันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าของเราสินค้าของเราที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นสมุนไพรนะอันเนอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือไม่มีพิษเป็นภัยอยู่แล้วคือเราทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้คือคือเราต้องบอกเลยแอนอยากอยากให้แอนฝากถึงผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเพราะจากประสบการณ์จริงๆที่เรากินแล้วดีกินแล้วหายแล้วเราได้แนะนำเพื่อนไปบ้างแล้วเนี่ยผลตอบรับกลับมาเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้เราก็เป็นสมาชิกที่
เออแนะนำหน่อยสิ ค่ะ
อ่าค่ะ
แนะนำได้รู้จักหลายคนแล้วค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
จริงๆผลตอบรับที่ที่ที่กลับมานะคะที่แอนแนะนำเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนให้ความตอบรับดีมากแล้วก็ค่อนข้างบอกว่าบางคนเนี่ยปวดท้องประจำเดือนหายก็แบบเหมือนหันมาศรัทธาเรื่องสันคาร่าพวกเนี้ยตัวยาตัวเนี้ย
อืม
อืม
ศรัทธาเลยนะคะยังไงก็ลอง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 ดูค่ะตัวนี้ไม่ไม่เสียหาย มันเป็นสมุนไพรไม่มีอันตรายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะซันคาร่าของเราเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ประกอบด้วยโปรตีนถั่วเหลืองคาโรเจนจากปลาสารสกัดจากแคลเซียม ชาเขียวและสมุนไพรของเราเป็นสมุนไพรของเมืองไทยเราที่ช่วยเกี่ยวกับมดลูกโดยตรง นั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกไม่ว่าปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติเป็นตุกขาว เป็นซีสต์หรือพังผืด ตัวนี้ทานได้เลยจากคุณแอนยืนยันเลยว่าเป็นซีสต์ในรังไข่ คือซีสต์ในรังไข่เนี่ยจะไม่ขับออกมาแน่นอน มันจะฝ่อลงไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กินอีกสักห้ากล่องซีสต์ในรังไข่ของเราอาจจะหมดแต่เราต้องตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ใช่
คุณหมอนัดมาเมื่อไหร่เราก็ต้องตรวจตามที่คุณหมอนัด
ค่ะ ค่ะ
อย่าอย่าหยุดนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อย่าหยุด
อย่าหยุดต้องไปตรวจ และผู้หญิงเราเนี่ยต้องตรวจภายในปีละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพื่อได้ดูแลร่างกายเราดูแลมดลูกเราให้แข็งแรงนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญที่สุด คือเราเช็คร่างกายของเราทุกปีประจำปี
ค่ะ
เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สินค้าที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้เป็นสมุนไพรเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยา ทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลได้เลย ไม่ว่าซันพาวเดอร์เกี่ยวกับมดเอ่อเกี่ยวกับตัวลดน้ำหนัก เกี่ยวกับรักษาลำไส้เราให้สะอาดนะคะ เกี่ยวกับคนที่ท้องผูกทานได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนโคโรฟิลเนี่ยเกี่ยวกับผิวพรรณคนที่ปวดข้อปวดกระดูกปวดเอวปวดหลัง คนที่ภูมิแพ้ทานได้ซันเอ็กเพสเป็นสุดยอดของผู้ชายตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยกระชายดำประกอบด้วยตัวโสม
ค่ะ
ช่วยระบบนะคะ
ตัวนี้กำลังมาแรง
ต่อมลูกหมากอืม
ตัวนี้กำลังมาแรงนะคะสำหรับสุภาพบุรุษค่ะ
ใช่มาแรงสุภาพบุรุษนะคะผู้ที่กั้นปัสสาวะไม่อยู่คนที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วสุดยอดของสมุนไพรของเราที่ทำรายได้ให้กับพวกเรา คือช่วยเหลือผู้หญิงของเราทุกคนในประเทศไทย
สมาชิกค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องรักษามดลูกให้สะอาด เพราะถ้ามดลูกเราสะอาดและโอกาสที่จะจะเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นพังผืดไม่มีแน่นอนซันคาร่าช่วยคุณได้
ค่ะถูก
ค่ะ
เนาะอ่ะเนาะซัน
ต้อง ช่วยได้จริงๆ
ตัวนี้ค่ะ
อ่าแอนบอกช่วยได้
ค่ะ
ค่ะช่วยได้จริงๆค่ะ
จริงๆช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยตอนนี้เกินล้าน
เกินล้าน <chuckles>
เกิน
เห็นไหม
ช่วยได้
ล้าน
คะว่า
จริง
เห็นไหมคะว่าเกินล้านจริงๆคือตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ว่าสมุนไพรเราจะเป็นคือคือคือสินค้าของเราเป็นอาหารเสริม
ๆค่ะ
ยืนยันจากผู้ใช้จริงจริงๆมายืนยันว่าสินค้าของเราใช้ได้ผลจริงๆเป็นสินค้าที่เห็นผลจริงๆนะคะสุดท้ายสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้แอนฝากถึงที่บ้านเลยว่าสินค้าของเราดีจริง
ค่ะ ค่ะ
ดีจริงๆค่ะดีจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ามันดี
ๆนะคะ
สั้นๆง่ายๆนะคะ
จริงๆเออ
ก็ดิฉันก็ในถือโอกาสเอ่อขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนูแอนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเอ่อสาวๆวัยรุ่นทั่วๆไปนะคะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆ มานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุด แต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไร อยากให้เรานำเสนออะไรนั้น ท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับ รายการดีๆ สาระดีๆ จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาร์สัญชัยพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับกล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ